ในพื้นที่ชายแดนใต้นั้น นอกจากจะจัดระบบการเรียนการสอน ตามหลักสูตรการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว นักเรียนยังต้องเรียนทางศาสนาควบคู่กันไปด้วย ปัจจุบันหลายพื้นที่กำลังขาดแคลนครู ด้วยความห่วงใย อนาคตของน้องๆเยาวชน ที่ในภายภาคหน้าจะเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของชาติ ทางหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสาม จึงได้จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือเป็นครูผู้ช่วยสอน ซึ่งนอกจากจะเป็นการให้ความรู้ เพิ่มทักษะแก่เด็กๆแล้ว ยังเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย และที่เห็นอยู่นี้คือลีลาการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ให้กับน้องๆชั้นป หก โรงเรียนบ้านลือมุ ของร้อยโทชานรงค์สุดโต จากกองร้อยทหารราบที่ สี่ศูนย์สามสาม หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ หนึ่งสาม นอกจากเด็กๆจะได้รับความรู้ทางวิชาการแล้ว ยังสร้างความประทับใจ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะได้อีกด้วย
รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะบอกความจริงให้ฟังมันจะมีเหลี่ยมมากกว่าสามเหลี่ยมอยู่หนึ่งเหลี่ยมลูกนี่คือชัดเจนนะฮะรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
หลังจากการสอนวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ปะจูซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่น แปลว่าคุณน้า ที่ทั้งเด็กๆและชาวบ้าน ต่างมอบความรัก ความไว้วางใจ ใช้เรียกร้อยโทชานรงค์ ก็ไปสอนอีกห้องหนึ่ง คราวนี้ตามไปดูว่า ปะจูจะสอนวิชาอะไร
วิชาต่อไปคือวิชา ภาษาบ้านเกิดผมครับ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ครับภาษาไทยครับ
จากบทบาทรั้วของชาติกลายมาเป็นเรือจ้าง ที่คอยช่วยเหลือประคับประคองลูกศิษย์ตัวน้อย ให้ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
รู้สึกดีใจค่ะ เวลาที่คุณครูไม่อยู่ป้าจูก็จะมาแทนให้เราได้เรียนถ้าครูไม่อยู่เราก็เสียเวลาไปแล้ว เราไม่ได้เรียนอุ่นใจค่ะที่มีคนมาดูแลพวกเรา
หมวดประจูนี่จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ และก็วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ให้กับ เด็กชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ทางโรงเรียนก็อยากจะให้ทางทหาร จัดให้มีแบบนี้ เยอะๆแล้วก็จัดให้มีตลอดไปโรงเรียนของเราก็มีครูขาด เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีบุคลากรครูน้อยขอขอบคุณทางทหารที่ให้การบริการในส่วนนี้ให้กับโรงเรียนนะครับ
ชาวบ้านในชุมชนส่งมอบอนาคตของบุตรหลาน ให้อยู่ในมือคุณครูของโรงเรียน ควบคู่ไปกับคุณครูทหาร เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจว่า